กลัวกัน
เขากลัวกันครับ
คนที่เลี้ยงเนี่ยไม่มีวิชาอาคมแก่กล้ามันคุมมันไม่อยู่
แล้วก็มีหลายท่านถามมาเหมือนกันครับอาจารย์ เรื่องข้อห้ามของคนที่มีว่านโพงในสายพระอาจารย์ติดตัวครับ
เออ
ว่ามีข้อห้ามอะไรไหมครับอาจารย์
มี ถ้าพวกที่พกว่านโพงเนี่ยห้ามกินลาบเลือด
โอ้ห้ามกินลาบเลือด
อืม
คนที่พกเป็นตลับก็ดี หรืออะไรก็ดีนี่ ห้ามกินลาบเลือดเหรอครับ
ห้ามกินลาบเลือด
เพราะครูบาอาจารย์ในสายพระอาจารย์ได้บอกมาเหรอครับ
ใช่
แล้วถ้าคนกินลาบเลือดไปแล้วครับอาจารย์ มันจะเกิดผลอะไรไหมครับพวกนี้
มันก็ไม่ดีเท่าไหร่ มันจะทำให้จิตใจมันมุ่งไปในทางมุทะลุ
อืม อ๋อโอเคครับ
ดุดันเกินไป
ครับผม ให้ดีคืออย่ากินเลย
กินก็ได้แต่ว่าเอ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 าไว้ก่อน
เอาไว้ก่อน
เออเอาไว้บ้านก่อนแต่กินก็เอาออกนอกตัวก่อน
อ๋อ คือถ้าอยากกินก็ต้องออกจากตัวก่อน กินเสร็จแล้วก็มาแขวนไว้
เออ เออ เวลาที่พกเนี่ยเวลาที่พกเนี่ยที่ว่าว่านตัวนี้มัน ตอนที่เขาเลี้ยงเขาเขาเลี้ยงด้วยเลือดด้วยอะไรด้วย ด้วยน้ำขาวปลาเดิก้
โอ
อะไรด้วยมันจะทำให้ส่งเสริมให้มันควบคุมยาก
ครับ
ผู้ที่คนเอาไปถือไปพกไปใช้เนี่ยจะควบคุมว่านตัวนี้
โอ้โฮ
ไม่ได้ เพราะว่าครูบาอาจารย์ก็ทำไว้ดีอยู่กำกับดีอยู่
ครับ
เออ
แต่ถ้ากรณีถ้าคนที่สักล่ะครับอาจารย์ที่ว่ามีการลงน้ำมันว่านโพงไป แบบนี้คือห้ามเด็ดขาดเลย
ห้ามเด็ดขาด ห้ามเด็ดขาด
โอ้โฮ
ไม่ได้ไปเสริมให้ดุร้ายกว่าเดิม
ครับ เข้าใจครับ อื้อฮือ อันนี้ฟังไว้นะครับสำหรับคนที่มีว่านโพงครับในสายพระอาจารย์ติดตัวนะครับผมนะฮะ
เออ
ห้ามเป็นเด็ดขาดเลยนะครับ ห้ามกินลาบเลือดนะครับ
เออ
หรืออะไรที่เกี่ยวกับเลือดของดิบๆหรือเปล่าครับอาจารย์
ของดิบก็ไม่ห้ามหรอก
อ๋อของดิบไม่ก็ไม่ห้าม ห้ามเฉพาะเกี่ยวกับเลือด อือหือ
ลาบเลือดเท่านั้นเอง
ครับ
กินแหนมกินอะไรก็กินได้อยู่
อ๋อกินได้ แต่ถ้าเป็นเลือดเลือดเลือดสดนี่แหละครับอาจารย์
เออ ลาบเลือดเท่านั้นแหละ
ลาบเลือด แล้วทีนี้ถ้าเลือดแล้วกรณีแบบว่าถ้าลาบเลือดแล้วเขาทำให้สุกแล้วครับ
ก็ไม่เป็นไร
ไม่เป็นไร แต่อย่าลาบเลือดดิบๆนะครับลาบเลือดดิบๆนะครับ
เออเออ
ได้เข้าใจไว้นะครับ พระอาจารย์ครับ ผมจะขอเรียนสอบถามเรื่องของชนิดของว่านโพงครับพอดีมีสมาชิกหลายคนเขาถามกันมา
อืม
โดยพวกข้อมูลนี้มันหาที่ไหนไม่ได้ ว่าว่านโพงที่จริงแล้ว มันมีกี่ชนิดครับพระอาจารย์ครับ
โอ้ มีเป็นสิบชนิดเลย
มีเป็นสิบชนิดเลยนะครับ
อืม
และที่พระอาจารย์นำมาใช้ในการทำสีผึ้งอะไรต่างๆนี่ประมาณกี่ชนิดครับ
อยู่ตอนนี้ก็ประมาณห้าหกชนิดนี่แหละ
เช่นอะไรบ้างครับอาจารย์ชื่อมันนะครับ
มีโพงหัวคน โพงหัวลิง บางคนเขาก็ว่าหนุมานนั่งแท่น
ครับ
แต่มันไม่ใช่หรอก หนุมานนั่งแท่นก็ต่างหากอยู่
ครับ
โพงหัวคน โพงหัวลิง โพงผักแว่น
ครับ
เออ โพงหัวช้างก็มี แล้วก็โพงกินดาว
กินดาว และพวกหน้ายักษ์อะไรเหรอครับที่
เออ โพงหน้ายักษ์หาไม่ได้แล้วตอนนี้
หาไม่ได้แล้ว ครับ
มันสายสูญพันธุ์ไปหมดแล้ว
อืม แล้วโพงตัวไหนที่ว่าชนิดไหนที่รุนแรงที่สุดครับ
พวกที่โพงใหญ่นะ ที่กันปืนได้นะ
ครับ
โพงหัวคน โพงหน้ายักษ์ โพงหัวช้าง
อืมครับ
ลูกใหญ่ๆนะ
แล้วทีนี้เวลาผสมนี่คือพระอาจารย์จะคัดเฉพาะโพงใหญ่เหรอครับ หรือว่าโพงเล็กด้วยครับ
ก็พงเล็กด้วย เอาหลายๆชนิดมารวมกันมันค่อยดี
ครับ
หลายๆอย่างมารวมกันนั่นแหละ
อืม ครับ
แต่ว่ามันหาไม่ค่อยได้หรอกตอนนี้
ครับ
พงกล้วยก็หาไม่ได้แล้ว
ครับ
พงกล้วย พงกล้วยนี่ ที่เห็นเขามาโพสต์อยู่มันไม่ใช่หรอกดูแล้ว
ครับ
มันหัวเหมือนว่านโพงแหละแต่ว่ามันเป็นใบกล้วยนะ
ครับ อืม
พงหมักนัดก็มีแต่พงหมักนัดเขาจะเอายาง
ครับ
เอายางมาผสมหมึกสักสักเข้าไปทำให้เกิดความอยู่ยงคงกระพัน
อืม ครับ
สักเข้าไปในตัว
ครับ แล้วปกติว่านโพงเนี่ยสามารถปลูกตามบ้านปลูกอะไรงี้ได้ไหมครับ
เขาไม่ค่อยนิยมปลูกหรอกเขากลัวกัน
เขากลัวกัน
เขากลัวกันถ้ามีวิชาอาคมกำกับไม่มี
ครับ
คนที่เลี้ยงเนี่ยไม่มีวิชาอาคมแก่กล้ามันคุมมันไม่อยู่
ครับ
ว่านตัวนี้เนี่ยมันจะมีโทษมากกว่ามีคุณนะ
อืม
บางทีกันควบคุมมันไม่ได้มันเขาว่ามันออกแสงนะเวลามันออกแสงมันจะเอาหน้าของคนที่ปลูกไป
ครับ
เวลาไปเนี่ยคนไปเห็นตามทุ่งนาตามอะไรเขาจะว่าคนคนนั้นน่ะเป็นเป็นผีโพงเป็นเป็นปอบเป็นอะไรนั่นแหละ
อื ม จริงๆแล้วโพงเอาไปแลกหน้าเฉยๆครับ
ใช่ อืมแต่ก่อนโบราณเนี่ยมันเขาคลอดลูกใช่ไหมล่ะ
ครับ
เขาคลอดลูกแต่โบราณน่ะมันมีแสงไปแล้วมันน้ำน้ำค่ำมันเขาคลอดบนบ้าน
ครับ น้ำคาวปลา
น้ำเออมันตกลงมาข้างล่างมันมากินเลียกิน
น้ำคำอืม
แล้วก็ส่องดูตามช่องกระดานเนี่ยเป็นหน้าคนที่เลี้ยงเนี่ย
อืม
เขาก็เลยธนูยิง
ครับ
ธนูยิงก็ถูกอยู่นะ
ครับ
ธนูยิงถูกปรากฏว่าดอกธนูเนี่ยไปไปเสียบอยู่หัวบ้านหน่อย
ครับ
ตอนเช้าน่ะ
อืม
นี่แหละใครเป็นคนเลี้ยงถ้าไม่มีวิชาอาคมกำกับมันจะเอาหน้าของคนนั้นน่ะ
ครับ
ไปออกไปหากินแต่ว่ามันก็ไม่ออกง่ายหรอกถ้ามันไม่แก่จริงๆอ่ะ
ครับ อืม ครับ
มันต้องสามปีสี่ปีห้าปีขึ้นไปมันถึงจะมีฤทธานุภาพ
ครับ
แก่ถึงเราถึงเอามาใช้ได้
ครับ
บางทีก็หัวเล็กๆก็มันใช้ยังไม่ได้หรอก
ครับ
อนุบาลอยู่
ครับ <chuckles>
ต้องเอาไว้ทำงานเอาไว้มาทำ
ใช่ครับแก มีอายุหน่อยนะครับ
เออถึงจะใช้ได้
อ
มันธรรืมดานั่นแหละมันก็มีหลายชนิด
ม ครับ
เป็นสิบชนิดมัน
ครับ
พงผักแว่นก็มี
ครับ
เป็นใบเหมือนผักแว่นนั่นแหละแต่ว่าหัวมันเป็นว่านโพงหัวเล็กๆตัวนี้เอามาผสมน้ำมันสัก
อืม ครับ
ผสมน้ำมันสักเอามาหุงก็ได้มาหุงทำสีผึ้งก็ได้มาหุงน้ำใส่น้ำหมึกก็ได้
ครับ ครับ
หนังเหนียวเขาว่าที่พงหนึ่งมันนี่เป็นพงพงอึ่งเคยไปเอาอยู่พ่อคำเคยพาไปเอาอยู่แถวอำเภอปักธงชัยนี่แหละไม่รู้ว่าหมู่บ้านอะไรพงอึ่ง
อืม ครับ ครับ
คนที่เอามาเอามาทำสีผึ้งแล้วเวลาโดนตีมันจะพองขึ้นเหมือนอึ่งอ่ะ
อืม
พองขึ้นร่างกายเราน่ะพองขึ้นพองขึ้นเหมือนอึ่งอันนี้ก็แปลกดีอยู่อันนึง
ครับ อืม แต่ตอนนี้มีอยู่ไหมครับโพงตัวนี้
ไม่มีแล้ว
ไม่มีแล้ว
มีแต่สีผึ้งยุคเก่าๆเนี่ยผสมอยู่
อืม
ตั้งแต่พ่อคำพาหงสมัยก่อน
ครับ
อีกพงหนึ่งเป็นพงยืด
โพงยืด <chuckles> ครับ
อืม มันเป็นยังไงไม่รู้หัวมัน เวลาเราฝานมันเป็นยางนะ
ครับ
มันเป็นยางเหมือนยางรถนะ
ครับ
ยืดเขาจะมาพันไว้กับตัว
ครับ
พันไว้กับแขนบ้างตัวนี้บ้าง
คุณทางไหนครับ
คงกระพัน
คงกระพัน
เออ
อือฮึ
เวลาจะไปเที่ยวงานเที่ยวอะไรสมัยก่อน เวลาจะไปค้าไปขายต่างๆเขาจะว่านมาพันไว้นี่
ครับ ครับ
ก็โดนฟันแทงก็ไม่เข้า
อืม
ว่านตัวนี้มันมีคุณทางคงกระพันแต่ว่ามันมีข้อเสียอยู่ที่ว่าถ้าเขาเลี้ยงเลือดนี่มันก็จะไปกินเลือดกับเขา
ครับ
ว่านมันก็ออกมันก็ฟันเราเข้าแล้วทีนี้
อืม ครับ
นี่ก็เป็นคุณของว่านส่วนมากมันก็หายากนะทุกวันนี้
ครับ
แล้วคนเขาก็ไม่ค่อยทำกันหรอก
ครับ แล้วกรณีเราปลูกว่านโพงไว้ บางคนปลูกไว้เนี่ย คือต้องเลี้ยงด้วยเลือดเหรอครับพระอาจารย์
เลี้ยงด้วยเลือดด้วยน้ำน้ำ
สกปรกหรือเปล่าครับ
คาวปลา
น้ำคาวปลา
เวลาที่เขา
ล้างแล้ว
ล้างปลาน้ำเมือกปลาเนี่ย
ครับพระอาจารย์ ครับผม
เอามาลด
ครับ
เพื่อเพิ่มความแรงให้มัน
ครับ
ให้มีฤทธานุภาพยิ่งยิ่งขึ้นไปของพวกนี้มันชอบ
อืม
ของคาวเกี่ยวกับเลือดบางทีเขาก็มีงูเห่าเขาไปได้งูเห่ามางูจงอางงูอะไรมาเขาจะมาฝังใส่โคนต้นมัน
ครับ ครับ
เพื่อให้เพิ่มฤทธานุภาพของว่านให้มันแรงๆขึ้นไว้มันใช้ได้ผลดี
ครับ ส่วนเรื่องน้ำแล้วก็รดปกติใช่ไหมครับปกติอืม
ลดปกติเลย
แต่เพิ่มฤทธิ์ให้กับว่าน
เออ
แล้วที่พระอาจารย์บอกว่าเวลามีแมลงหรือสัตว์เล็กๆเข้ามานี่ ถ้ามาว่านหัวนั้นมีฤทธิ์มันจะช็อตเลยเหรอครับ
มันช็อตเหมือนมีไฟฟ้าสถิต
ครับ
เหมือนมันมีไฟฟ้าสถิตนี่แหละบางทีบางหัวที่มันแก่ๆเราไปจับเหมือนมันมันก็ช็อตมือเราเหมือนกัน
ครับ อ
นี่เลยของว่านว่านตัวนี้มันมีประหลอดด้วย
ืม โอ้ นั่นแสดงว่าตอนพระอาจารย์ไปเอาหัวว่านโพงแก่ๆเนี่ยไปจับบางทีมันแก่มันช็อตเลยเหรอครับรู้สึกจะช็อต
เออ เออเหมือนไฟดูดนั่นแหละ
อืม
แต่ว่ามันมันก็ไม่รุนแรงขนาดไฟดูดหรอก
ครับ
มันแต่มันรู้สึกได้อยู่
ครับ
ส่วนมากมันจะเป็นคันตามมือ
ครับ
เอามาเอามาใช้
ครับ
ทำสีผึ้งก็ได้มาทำพระเนี่ย
ครับ
พกง่ายสมัยก่อนเขาจะทำเป็นสีผึ้งใส่ตลับสีผึ้งบางทีเขาควบคุมไม่ได้เขากำกับไม่ได้เขาก็ไปยัดไว้ตามโพรงไม้บ้างตามต้นไม้ตาม
อืม
จอมปลวกบ้าง
ครับ
เวลาเขาจะไปเที่ยวเนี่ยเขาจะไปงานไปการเดินทางไกลยังไงสมัยก่อนพวกนายฮ้อยเขาไปขายวัวขายควาย
ครับ
เวลาเขาจะเดินทางเขาจึงจะไปเอาเขาไม่มาไว้บ้านดอก
อืม ครับ
อืมบางทีมันควบคุมไม่ได้มันก็ตลับว่านมันก็ออกเสียงได้เหมือนกันด้วยจิตวิญญาณว่านที่อยู่ในตลับนั้น
อืม ครับ
ถ้าควบคุมไม่อยู่
อืม นั่นแสดงว่าการทำว่านโพงนี่ อยู่ที่อาจารย์คนทำให้คนนั้นด้วย ถ้าคุมไม่ดีก็คือมันจะออกไป
เออ เออออกก็เอาหน้าเราไปนั่นแหละ
ครับ
มันไม่ได้เสียหายอะไรดอกคือมันมันน่าอับอาย
ครับผม
สมัยก่อนมันน่าเขาจะหาว่าคนนั้นเป็น เป็นผีโพงบ้างเป็นผีปอบบ้างอย่างนี้นะ
ครับ ครับ แต่ถ้าอาจารย์ทำดีไม่มีออกไปอ้างแน่นอน
ไม่มี
มี อืม
มันอยู่ที่คณะกำกับด้วยกำกับผูกมัดว่านไว้ให้มันอยู่
ครับ ครับ ที่พระอาจารย์บอกว่าแม้กระทั่งเศษผงอะไรต่างๆ มีฤทธิ์ทั้งหมดใช่ไหมครับอ้างได้หมด
มี เวลาเขาจะปลูกก็มีคาถาปลูก
ครับ
เขาจะผูกมัดไว้ไม่ให้มันมันออกไปหากินได้
อืม
เวลาคาถาปล่อยก็มี
ครับ
ปล่อยก็ปล่อยไปหากินบ้าง
ครับ
ให้มันไปหากินกบกินเขียดอะไรมันมันมีจิตวิญญาณว่านพวกนี้ก็เป็นสิ่งแปลกประหลาดอยู่บางทีมันพิสูจน์ไม่ได้หรอก
ครับ ครับ ครับ
แสงต่างๆที่อยู่ตามทุ่งตามอะไรเวลากลางคืนก็เป็นพวกนี้กันเขาก็เห็นบ่อยอยู่
ครับ ครับ ครับ
บางที่เขาก็เห็นบ่อยอยู่
ครับ
แต่ว่าเขาก็กลัวแต่เขาไม่กล้าเข้าไปใกล้
อืม
แล้วคนเขาก็ไม่ค่อยมาปลูกอยู่ที่บ้านหรอกมันมันน่ากลัว
นอกจากคนที่มีวิชาอาคมที่สามารถกำกับมันได้ถึงจะกล้าปลูกนะครับ
อืมใช่
แต่ก็น้อยมากเลยนะครับ ไม่ค่อยได้ยินส่วนมาก เห็นว่าพระอาจารย์เองก็ยังไปเอาตามพวกภูเขาภูอะไร
เออมันไม่มีที่ปลูกหรอกอยู่แถวนี้มันแห้งมันแล้ง
ครับ
มันดินมัน
ไม่
ดินทรายมันหัวหัวมันไม่ใหญ่
ไม่เหมาะ ครับ
ก็ไปปลูกไว้ตามสถานที่ต่างๆให้มันเป็นเหมือนของธรรมชาติน่ะ
ครับ
มันมีฤทธานุภาพในตัวของมันเหมือนของธรรมชาติ
อืม ครับ
บางทีก็ไปไว้ที่ภูเขาลูกนั้นบ้างภูเขาลูกนี้บ้าง
ครับ
เวลาจะใช้ก็ไปเอาแล้วอยู่ที่นี่มันเป็นวัดเราจะมาปลูกไม่ได้หรอกคนไปคนมา
อืม ครับ ครับ
บางทีมันเป็นอันตรายกับเขา
อืม แล้วก็โทษของการที่เราพกว่านโพงเนี่ย สำหรับคนที่กำกับไม่ดี คือหัวจะออกไปแล้ว มันมีโทษต่อการใช้ด้วยไหมครับอาจารย์?
มีถ้าเราไม่เลี้ยง
อืม
ถ้าเราเลี้ยงมันไม่เป็นไร
ครับ
เพราะว่าบางทีเราเอามาถือติดตัวใช่ไหมล่ะเราก็เลี้ยงกับข้าวกับปลาอะไรธรรมดา
ครับ ครับ
เลี้ยงด้วยเครื่องเซ่นไหว้
ครับ
ด้วยแล้วทีนี้ถ้าเราไม่เลี้ยงเขาไม่มีที่ไปหากินเขาไม่มีได้ไม่ได้กินเขาก็ต้องออกไปหากินเนี่ย
ครับ
ออกไปหากินแล้วทีนี้ถ้าเราทำไม่ดีทำไม่ได้มันก็จะเริ่มกินเราแหละทีนี้
อื้อฮือ
กินตัวเราบ้างทำให้เจ็บไข้ได้ปวดโดยไม่ทราบสาเหตุ
ครับ ครับ
เจ็บหัวปวดท้องโดยไม่ทราบสาเหตุหนักๆเข้าเข้าถึงขั้นเป็นอัมพฤกษ์อัมพาตก็มี
อืม
บ้านบ้านเรือนไม่อยู่เย็นเป็นสุขทะเลาะเบาะแว้งกันก็
ครับผม
พวกนี้แหละมันทำมันมีผลทำ
แต่สำหรับคนที่ทำสำเร็จแล้วให้ลูกศิษย์ลูกหาไป
ให้
อันนั้นไม่ต้อง ไม่มีผลในเรื่องของพวกนี้คุมอยู่แล้ว
ไม่มีไม่มี เออ
ครับ
ก็หมายถึงว่าทำให้มันสำเร็จน่ะ
ครับผม
ทำให้สำเร็จทำให้มันได้
มันก็มีวิธีในศาสตร์ของพวกนี้นะครับ
มีเขามีวิธีของมันวิชาผูกวิชามัดวิชาทำของมันอยู่
ครับผม นี่เป็นความรู้ของเรื่องของว่านโพงนะครับผม นะฮะ
เออ